2คันนะครับอันนี้เป็น34อันนี้เป็น 50 นะครับ
พี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ก็กำลังนะครับติดของ L3408 นะครับผมตัวนี้เป็นรถพิเศษนะพี่น้อง เป็นรุ่นพิเศษเลยนะครับมื้อนี้น่าจะมี2คันนะครับผม50แรงกับ34แรงนะครับ ตัวนี้ นะครับติดตั้งอยู่อู่เลยพี่น้องเด้อตัวนี้ ลูกค้าเอารถมาจากอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับ นี่ ติดเสร็จมื้ออื่นนะครับกลับไปพ้อกันอยู่มัญจาคีรีนะครับเด้อ นะครับ อันนี้เป็น34แรงมันสิบ่คือเขานะครับเบิ่ง เนี่ยมันจะเป็นรถแปลกๆนะครับ ตัวนี้ นะครับมื้ออื่นนะครับผมก็เนี่ยครับอันนี้เป็นปากคาดเด้อพี่น้องเด้อ ปากคาดแล้วก็ที่มี36แรงนะครับผม นี่ก็บ่พอพี่น้องเมื่อวานงานก็เข้า8เครื่องเลยนะครับมือเดียว8เครื่องนะครับสำหรับเมื่อวาน นะครับ นี่ก็กำลังเฮ็ดของ อันนี้ก็กำลังเฮ็ดผานขุดมันนะครับมันบ่พอกันผานขุดมันก็ได้ อันนี้ก็สิเป็นของ อันนี้ของหยังเอ้ยตอน ของ50แรงเห็นบ่นี่เอื้อม50แรงของจังหวัดใดน้อยเนาะ อันนี้ของปากคาดเอาไว้เว้ย อันนี้ของปากคาด ปากคาดที่17แรงครับผมพี่น้องอันนี้ประทัดเจียนะครับ นี่ปากคาดนะครับผมตัวนี้ นะครับกำลังเฮ็ดผานขุดมันนะครับให้ คือต้องหมุนงานกันแต่มันบ่ได้มีผานขุดมันให้เขาเจ้านะครับ ผานขุดมันเฮาบ่พอเลยล่ะ นี่ครับเมื่อวานนี่ก็งานเข้าเต็มกระดานเลยพี่น้องเด้อร้อยเอ็ดหนองพอกาฬสินธุ์อำเภอเมือง ขอนแก่นมัญจาคีรีนะครับที่เฮ็ดมื้อนี้นะครับนี่ ขอนแก่น โพนทองนะครับผม ตัวนี้โพนทอง50แรง แล้วก็บ้านเหลื่อมนะครับบ้านเหลื่อมอำเภอโค้งเฮานี่แหละครับ50แรงสีน้ำเงิน แล้วก็ ไอ้นี่ลูกค้าเพิ่นไปจอดรถปอนผมติดอยู่บ้านหนองม่วงนะครับผมมันนี่อยู่อำเภอสามชัยเพิ่นเพิ่งออกรถมาใหม่นะครับอันนี้จะเป็นกาฬสินธุ์สมเด็จนะครับสีเขียวโทรมาวันอันนี้ตาคีย่ำเศร้านะครับ นี่ตัวนี้ ตาคีนะครับ47แรงนะครับผม แล้วก็นะครับอันนี้ที่เป็นปลายปีนี่ตัวนี้ปลายปีนะครับ ขอนแก่นนะครับต้นกวาง50แรงนะครับ M5 M5000 นะครับตัวนี้ ก็หลายนะครับพี่น้อง นี่กำลังขึ้นผานขุดมันเลยพี่น้องเด้อ มาหยังบางนั้น อันนี้ก็จะเป็นผานขุดนะครับเด้อตัวนี้ นั่นแหละกำลังขึ้นฐานให้นะครับ อันนี้ ถ้าผู้ใดอยากได้นะครับก็ สั่งจองได้เลยนะครับผม นี่ครับ บ่รู้ส่ำนี้ละ นี่ครับพี่น้องอันนี้ใบยิมซีนะครับเด้อ อันนี้เป็นพานขุดอันนี้ของบ้านหนองม่วงนะครับเด้ออันนี้เดี๋ยวเขาเจ้าก็มาเอาแล้วนะครับตัวนี้ถ้าได้ใส่ใบให้ได้ใบยิมซีนะครับ นี่อันนี้ติดจองแล้วนะครับตัวนี้ อันนี้กำลังเชื่อมงานอยู่ครับผม กำลังเชื่อมงานนะครับ กำลังพลิกเชื่อมอยู่ นะครับผู้ใดอยากได้นะครับอันนี้เด้อ ตัวนี้ อันนี้ติดจองนะครับสีน้ำเงิน อันนี้น้องน่าไปใส่รถ น่าจะ47แรงบ่พี่น้องหรือ50นี่แหละตัวนี้ ส่วนทางนี้เขาก็กำลังนะครับ อัดสายพี่น้องอัดสายไฮดรอลิกนะครับ เสียนยาวมันบาโคตรอันนี้ ตัวยาวใช่ไหม โอ้ ตัวสั้นมียัง โอ้ผลมีแล้วนะครับ กำลังอัดสายพี่น้องเด้อ สบายเถอะเตรียมกอกสายสบายเลยว่ะ สุดยอดเลยว่ะ บ่ทันเลยบ่ หมุนบ่ทันเลย เทกะแลนใส่นั่นแล้วก็แลนใส่นี่เด้ นี่ครับสั่ง บูดว่าในจอ บูดหลายอยู่ดอกเจ้าค่อยมือหลังก่อน เฮ็ดผ่านขุดมันก่อนจักอันสองอันต้นแล้วก็จังมาจ่อบูด หมุนเฮ็ดอยู่จังซี่แหละพี่น้อง พนักงานบ่พอป่ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะจะไปเบิ่งนะครับคันที่2ก็มาแล้วนะครับมื้อนี้ L50 นะครับรถใหม่ๆเลยนะครับบ้านหนองฟ้านะครับอำเภอโค้งเฮานี่แหละ นะครับหมู่บ้านรอๆกันขึ้นขี่รถมาเลยนะครับผมเป็น นะครับ L5018 นะครับตัวนี้ ติด2คันเลยงานหลายครับผมพี่น้องงานออก เข้ามาตลอดนะครับซึ่งเขามาผ่านขุดมันน้ำอีกนะครับ อันนั้นกำลังเฮ็ดติดตั้งนะครับตัวนี้ก็ ลุยลำเลย2นะครับผม2คันเลยนะครับมื้อนี้ งานบ่เดินทางบ่ได้ขาดสายนะครับสำหรับอู่เฮา ทั้งเอารถมาทั้งช่วงนี้เริ่มเขาเจ้าเริ่มจะเอารถมากันแล้วนะครับ ช่วงมหันก็มีแต่เฮาเดินทางออกไปแต่ว่าผู้ใด มักด่วนเพิ่นเอารถมาแบบนี้เลยครับได้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บได้เลยนะครับผม ตัวนี้ นะครับผมคอยติดตามเบิ่งเรื่อยๆนะครับผมมันนี่2คันรวดนะครับคันนี้ที่เป็นสีส้มนะครับผมตัวนี้สีส้มนะครับเรียบร้อยนะครับทั้ง2คันนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับที่เปลี่ยน ไอ้บูทให้เรานะครับบูทมันหลวมพี่น้อง ข้างตัวใบดันนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น50แรงมันหนองฟ้านนะครับถอยไปอีกต้นเชิญ ถอยไปอีก2คันเลยนะครับผมมือเดียว นะครับมืออื่นนะครับเด้อนั่นที่เป็นของไอ้ปากคาดมันจากคีรีแล้วก็แนวยกมันจากคีรีกันทั้ง2คันเลยนะครับ ถอยไปอีก ถอยไปอีก ถอยไปในต่อมาได้ 50 แรงสีส้มงามดีกันนะครับผม นะ สองคันนะครับ อันนี้เป็น 34 อันนี้เป็น 50 นะครับผม สีน้ำเงินกับสีส้ม ติดอยู่อู่เลยนะครับผม มื้อนี้สบายแหน่จักหน่อยนะครับ ลองระบบใบดันนะครับพี่น้อง ปกตินะครับผมทุกอย่าง อันนี้คือเขาเอิ้นว่าแยกระบบนะครับเด้อ แยกกระบอกคอนโทรลใหม่นะครับ หางเหิงใช้ได้ปกตินะครับ ทุกอย่างนะครับเด้อ สำหรับอู่เฮานะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับพี่น้อง ก็เรียบร้อยนะครับพี่น้อง ใช่ล่ะ เป็นไงบ้าง คือบ่ ถืกใจไหม ถืกใจหรือเปล่า
เครื่องไปกินข้าวเดี๋ยวนะ
ครับ ครับ ได้ ได้
ไม่ไหว ขออีก
ไม่ลองเหรอ เจ้าภาพ เอ้ย ลูกค้าไม่ลองเหรอ ไม่ต้องลองแล้ว ดูใน YouTube บ่อย อันนี้มาจากอำเภอแม่เมาะนะครับพี่น้อง จังหวัดลำปางนะครับ คันนี้ไกลนะครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยน เดี๋ยวขี่ไปพุ้นก็ได้ เดี๋ยวขี่ไปให้เรานะครับ 50 แรง เดี๋ยวลูกค้าไปกินข้าวก่อนนะครับ นะครับ มื้ออื่นก็จั่งไปพ้อกันอยู่มัญจาคีรีสองคันเลยนะครับ นี่แหละ เสื้อจับฉลากไว้ จับแล้วเนาะ ตา เอาเสื้อ แจกเสื้อผู้ละสองตัวนะครับน้อง ท้ายบ้านเลยเด้อ ท้ายบ้านเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยเอารถไปขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวสิเปลี่ยนไอ้บูชนะครับให้เรา เพราะว่าเขาเจ้าซื้อมาแล้วบูชมันใหญ่โพด มันดันดินบ่ได้ดอกแบบนี้พี่น้อง ต้องเปลี่ยนไอ้บูชใบดันให้เขาเจ้านำนะครับผม รถเพิ่งเป็นรถมือสองเพิ่งซื้อมานะครับตัวนี้ แต่งให้ใหม่เบิดนะครับผม คานดงคานดันบ่คือเขาเจ้าจักอย่างนะครับ โอเคพี่น้อง มื้ออื่นจั่งไปพ้อกันอยู่มัญจาคีรีนะครับผม